สวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับ เพื่อผมที่ OPQ TV นะวันนี้ เกม Call of Duty Mobile นะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวเจ้าตัวปืน DLQ33 นะครับ เน็ตเป็นไรวะเนี่ย ก็จะเป็นตัวปืนเท่านี้นะครับ ผมปั่นจนโลกมันอันนี้แล้วนะ แล้วผมโคตรชอบเล่นเลย ดูเล่นเน็ตไปแล้วนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนของแต่งที่ใช้นะครับก็จะพาดูนะครับ กล้องเล็งก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นนี้นะครับ ไอ้กระสีก็คือเป็นอันนี้ ใต้ลำกล้องนี้ก็ จะใส่แต่มันจะใส่ไม่ได้ ยืดใส่นี่แทนก็ได้ ก็เดี๋ยวพอใส่นี้ปุ๊บจะเป็นกล้องอันนี้นะครับ ก็ไม่ได้อะไรมากก็เป็นกล้องปกติครับ เดี๋ยวค่อยหาใส่แมวก็ได้ ก็เป็นกล้องอันนี้ไม่กล้องอันนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวพอใส่ปุ๊บไม่ให้เปลี่ยน เยอะเลยนะ โอเคนะครับ ต่อไปก็ perk นะครับ perk ก็เป็นไหนก็ได้นะตัวนี้ผมใช้เป็น ลด 15% reload นะก็ใส่ไปแล้วค่อยเปลี่ยนนะ เลเซอร์ก็มีอยู่อันเดียวเนาะ ต้องเป็น magazine นะ ก็ ใช้เป็นนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ เวลาโดนยิงก็ stun นะครับ เด็กเรายิงเขานะครับ แต่ผมใช้เป็นอันนี้แทนนะ แย่ว่ะใช้ไม่ได้ ตัวนี้เลย ตกแต่งปืนใช้อะไรได้บ้าง นี่ ได้ไหม ไม่ก็เดี๋ยวค่อยไปแต่งทีหลังก็ได้มั้ง ใช้เป็นนี้แทน ส่วนใต้ลำกล้องปืนก็ อันนี้มันลดความแรงดีมากนั่งเลยมันก็หมด ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้นะ ใช้ก็ใช้แบบนี้แล้วกัน ต้องเปลี่ยนลำกล้องเหรอ กล้องใช้ได้ก็ได้ช่างมันเถอะ ตัวเก็บเสียง ถ้าให้ดีก็เอาเป็นอันนี้ดีกว่า มาเปิดก่อนเลย ก็ตัวสีก่อน ตัวสีไม่ต้องดีกว่านะ ก็ประมาณนี้ครับ skin เนี่ยมีแค่เดียวนะครับ เป็นไปได้ก็ใช้ skin ตัวนี้ดีกว่า ไม่ก็ skin ที่ใส่อยู่ก็ได้นะ ส่วนใหญ่ก็ใช้ skin แบบเรียบง่ายนะครับ อันนี้เป็นปืนนะสามารถเล่นปืนคู่ได้นะ ซึ่งก็ดีนะ สำหรับคนที่เล่นสไนแล้วก็ไม่มีปืนชาร์จนะว่า ใช้นี้ก็ได้แต่ต้องเล็งพยายามเล็งให้โดนนะ ถ้าเล็งไม่โดนก็จิบแย่แน่ๆ ส่วนของที่ใช้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ perk ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นว่าเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับคือผมได้ด่านเรือนะครับ ก็มาดูกันครับว่าจะชนะหรือเปล่านะ ก็รู้สึกเหมือนปืนนี้ผมได้ยินว่ามันจะโกงนะครับผมก็เลย ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้ว่าโกงหรือเปล่าก็ ลองหยิบมาเล่นดูนะสุดท้ายก็ มันเข้ามือดีเลยใช้นะ แต่ผมอะไม่ค่อยเก่งสไนมากนะ เกมอื่นได้หมดนะ มีคนชวนผมเล่นเกมแนว FPS นะครับก็ เก่งเลยที่จะจับเลยคือสไนนะครับ สไนนี่แบบ ตายเลย แหลกไม่ในเกม ผมว่าจะไม่มีเสียงอะไรรบกวนนะ โอ้แหลกแหลก แหลกได้ไงไม่รู้นะ มันเกิดจากอะไรผมอัดคลิปแล้วมันแหลกตลอดเลยนะ เหตุผลที่ว่าบางคลิปไม่ได้ปล่อยเพราะว่ามันแหลกนี่แหละ โอ้ เนี่ยมันมีการบีบแตรโชว์ด้วย ทำไงดีเนี่ย เอาเช็ดเพื่อนออกก่อน เครื่องก็ร้อนนิดนึงนะ ยิงไม่ทันนะ อุ้ยระเบิด มันวิ่งมาจากหูจริงเลยอ่ะ คิดไงโดนระเบิดแสงในเกมแล้วโดนเหมือนโดนในชีวิตจริงด้วย แบบมันวิ่งเลยอ่ะในหู โอ้โหมันเปิดสโมกด้วย ทีนี้มันรู้สึกเหมือนมีประโยชน์มาก ผมตายใช่ไหม โอเคเสียงกิ้วพระเจ้า สวัสดีเพื่อน โอเคทีสุดท้าย ไม่ใช่จะแย่มาก สวยเลยโดนโอ้ยโอ้ย วางดักก่อน ไปโดนตุ๋ย แพ้แล้วจบแล้ว ชอบโกงเลยเนี่ย แล้วเกิดเราเล่นไม่เป็นก็ตายได้นะ เป็นว่าเกมต่อไป โอเค เกมที่สอง โอ้โหด่านนี้ถนัดและก็ไม่ถนัดในเวลาเดียวกัน โอเค เหมือนโล่ไอ้ตรงโล่อาวุธปืนได้เรียกว่า ในที่ผมเป็นอยู่ได้เป็น master หรือว่าสเตอร์หรือว่า stack อะไร ไม่รู้เดี๋ยวค่อยดู อาจจะ master ก็ได้เพราะผมจำได้ โอเคพอไหวอยู่แต่พอหลังๆก็ดิ มันไม่เกณฑ์นะ หลังๆเดี๋ยวก็เป็นละ หลังๆนี่ก็อืดอืดอีอีเอสแล้ว จะลองแค่เกมแบบภาษาใต้นะ แต่พูดใต้ไม่ค่อยได้ครับผม ทำได้แล้วก็รู้ว่า มันแน่น้อง แล้วผมพูดได้นะถ้าผมพูดเข้ามาไหนโอ้ตายแน่เป็ด โอ้ไม่โดน เฮ้ยเฮียพี่ ว่ามันจะมีคำหยาบนิดหน่อยนะครับ โอ้ my god โอ้ไม่โดนอีกเลย รู้สึกเหมือนยิงไม่ค่อยโดนเลย ต้องใช้ฝีมือไปละ ไม่ก็กากเองแหละ โอเควางดักตัวนี้ที่เป็นอะไรไป ผมจะบอกให้นะว่าเวลาผมเล่นนะ แล้วผมเล่นใส่ มันต้องมีการหายใจใช่ไหมผมแม่ง ชอบกั้นหายใจเว้ย แม่งแบบจะเอาสมจริงไปไหนวะเรา มันไม่ดีนะทำตามเกมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่มันชอบเผลอ มายังเอ่ยเจ๊ตัว โอ้ยแล้วเมื่อไหร่ตอนนี้วะเนี่ย โอเค โอ้ยยังไม่ไปยังไม่ไป เกือบหลับไปกลับไม่ได้ ถ้าใครอยากรู้ว่าผมหายไปไหนก็ไปดูที่ ชุมชนนะครับมันจะขึ้นไว้อยู่ผมโพสต์ไว้อยู่ผมจำได้นะครับ ผมขี้เกียจเล่านะ โอเคยิงโดนอยู่ ทีมนู้นแทบไม่ได้ตอบโต้เลยก็ดีละเดี๋ยวแพ้เอา โอ้ยยิงไม่โดน โอ้ยไม่รู้อยู่ดีวะ โอ้โหถามจริง สักทีเถอะ ระเบิดนี่ไปไม่รู้คือระเบิดเอาชนะละ ว่าน่านะผมถนัดแค่บางจุดนะ ไม่รู้บางจุดมันสามารถใช้ได้หรือเปล่าและบางจุดมันใช้ไม่ได้ อย่างเช่นบางครั้งก็ชอบมานั่งคบนานตรงนี้นะครับ นี่ไง ถ้าเกิดเวลาเห็นผมเล่น Call of Duty เนี่ย แล้วได้ยินเสียงหายใจเสียงผมเองนะ มันกั้นหายใจเพราะว่า เล่นสไนมันต้องใช้สมาธิหน่อย โอเค โอ้ยอย่าสมจริงไปชายเอ้ย เดี๋ยวตายสักวันนะแบบเนี้ย ไม่คิดว่าเราอยู่ ไม่คิดว่าเราอยู่วะ โอเค โอ้ย ผมไม่ได้มีสมาธิตอนพูดนี่แหละเพราะว่า มันต้องพูดให้เยอะหน่อยนะ คนดูจะได้ไม่ต้องเบื่อกัน โอ้ไม่ โอ้ย ถ้ามันยิงเพื่อนตายผมว่าผมยิงเพื่อนตายตั้งแต่ตาแรก เลี้ยงไม่เคยโดนเลย รู้แล้วว่าผมมันกากเกิน แล้วก็ชนะนะ โอเคเป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบไปก่อนนะ ก็สนุกหรือเปล่าถ้าว่าสนุกก็ไม่น่าจะสนุก ว่า ถ้าเกิดก็ ขอกำลังใจหน่อยครับด้วยการ กดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์นะครับ อย่าลืมกดแชร์นะครับเพราะว่าจะได้คนดูเยอะขึ้น สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับเปลี่ยนเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าครับ บายครับ อะไรภาษาอังกฤษเรียกว่านะ สโนยาระอะไรสักอย่างใช่ไหม บายบรู